หัวเดียวหมดเลยนะพี่ เนี่ย
ครับผม
อันเนี้ยไม่ได้ทำอันนี้คือกอธรรมชาติ
อ๋อกอธรรมชาตินะครับ อันนี้คืออะไรนะลูก
อันนี้คือน่าจะผมเดานะผมว่าน่าเป็นลูกของเจ้าหญิง
ลูกของเจ้าหญิง
ครับผม
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นไก่สยามครับ
ที่จดทะเบียนเป็นของน้องเต้ยเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ชื่อไก่สยามนะครับผม
ครับผม
นี่เดี๋ยวจะให้
เป็นเพชรสุวรรณโชติผสมกับไก่แก้วสวรรค์ไอ้ไก่
ครับ
แก้วตัวงาม
ครับผมเอียงนิดนึงนะครับหล่อๆเหมือนเจ้าของสวนเลยนะครับนี่นะครับ ภาคภูมิใจนะครับ ของไก่แก้วสยามที่น้องทำการผสม
ไก่สยาม
อ๋อไก่สยาม
ครับผม
ไก่สยามพ่อพันธุ์คืออะไรลูก
พ่อพันธุ์คือ ไก่แก้วตัวงามครับผสมกับเพชรสุวรรณโชติ
ไก่แก้ว เพชรสุวรรณโชติครับผมสวยงามมากๆเลยครับท่านผู้ชม ก็ ท่านใดอยากดูยาวๆก็ไปดูไลฟ์สดนะครับคลิปนี้จะมาบอกว่าตอนไลฟ์สดนะเครื่องมันร้อนนะครับแล้วก็ ทำการลงเวทีโดยไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวนะครับต้องขอบคุณน้องเต้ยมากๆเลยนะครับ ที่เขา ให้พี่เจได้มีโอกาสเข้ามาถ่าย
อันนี้คือฝักเดียวกันนะพี่ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์
ใช่ครับ ทศกัณฐ์ผสมลูกไม้
ทศกัณฐ์ทำไมเป็นสีโอ้สีแบบนี้เหรอครับ <laughs> เอาปกติเขาเป็นลายโหดมากเลยนะ
เหมือนผมคิดว่าน่าจะได้แต่น่าจะแบบรูปทรงของใบมา
ใช่ไหม อ๋อ
รูปทรงมันได้คล้ายๆของไอ้ทศกัณฐ์อยู่
นี่แหละครับเราบางทีเราไปเอากฎเกณฑ์กับธรรมชาติของบอนสีไม่ได้นะบางทีต้นพันธุ์หนึ่งพี่เอกเคยเห็นแบบแต่ละใบนี่แตกต่างกันไปเลยเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเอี่ยได้ฟอร์มใบมาแต่ว่าสีครับเขาน้องเขากัดเป็นแบบนี้นะครับทศกัณฐ์